ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับ ราคาถูกกว่าในเกมถึง 35%ได้เลยนะครับทุกคนนะ ผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย 100%ครับทุกคน ใครที่เติมแล้วนะครับ ฝากบอกมาจากช่อง RG Ranger ด้วยนะครับทุกคนนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะครับทุกคนอยู่ผม RG Ranger นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดเกียร์เช่นเคยนะครับ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมาล่าเกียร์โดนแน่นอนนะครับ ขอเป็นเกียร์อะไรก็ได้ครับที่เป็นโดนแน่นอนอ่ะเอามาก่อนเลยครับทุกคน และเกียร์ขออะไรก็ได้ที่เป็นเกียร์ collabo ยกเว้นเกียร์6ดาว collabo นะเอาขอเป็น7ดาวขึ้นนะ อันไหนก็ได้ผมไม่เกี่ยงเลย ขอแค่มันมานะครับ โอเค ID นี้คือผมแบบเรียกได้ว่าเป็น ID ที่ดวงดีที่สุดใน ID ของผมแบบ แทบจะทุก ID เลยนะ คือแบบดวงดีมากๆเลยนะครับ มาดูเดือนนี้ว่าผมได้อะไรบ้างครับ ID นี้นะ ใช้แค่การ์ดเท่านั้นนะครับ ทุกคน ID นี้นะครับ คือ ได้ทั้ง2ตัวเลยครับ คู่เทพเลยครับ แค่การ์ดนะครับ ไม่ได้ใช้ ruby เปิดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ผม ruby เปิดเกียร์ไปประมาณครั้ง2ครั้งเองมั้งแต่ตัวยังไม่ได้เปิดนี่ครับ ตัว0นะครับ แต่เกียร์เปิดไปถึง3ครั้งแล้วนะครับ โอเค ก็รอบนี้ถือว่าดวงดีนะครับสำหรับ ID นี้ แต่แสงมืดเดือนหน้าผมน่าจะตามล่านะครับ เพราะว่า กบม่วงก็ใกล้จะครบแล้ว ผมสาเหตุที่ผมไม่ได้เอาติดทีมเพราะว่า กบผมมันไม่พอปั้นนะครับ ทุกคนไม่ได้รีวิวเลยนะครับ โอ้สวยมากเลยครับ อันนี้ก็มี 17 ตัวครับ เดือนหน้ารอถลุงเปิดได้เลยกับ ID หลักครับ ID หลักกูดองตัวคือค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ ID หลักนะ ดองตั๋วมาเยอะมากๆนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอรับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พอดีจะไปเปิดหลอกก่อนนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวขอรับตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับ มา ลุยเลยครับทุกคนผมจะเปิดเป็นเกียร์เป็นอันนี้เป็นของธาตุน้ำกับธาตุไม้เหรอวะ อันไหนแจ่มๆวะ โอเคครับ ผมจะเปิดเป็นตู้บนแล้วกัน เดี๋ยวขอเปิดหลอกก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะ นี่คือสูตรเล็กน้อยนะครับทุกคน สำหรับตัวรอบนี้ก็ต้องรอดูเรื่อยๆครับทุกคนรอผม จะรอดูผ่านเดือนกันก่อนนะครับ ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านเดือนไปถ้าโหดอยู่ก็ถือว่าแบบ ดูดีเลยนะครับ ทุกคนสำหรับเดือนนี้นะครับสำหรับตัว buff มัน buff 4 ครั้งอะครับ ทุกคนนะคือแบบมันต้องโหดอยู่แล้วอะ โอเคไปครับ200 ruby ครับขอใช้สูตรมือปิดแล้วกันนะครับโอเค สูตรมือปิดหน้าจอนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สูตรนี้โอเคมายังเอ่ย 3 4 ชิ้น 5 ชิ้น คือผมยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะรอบนี้เฮ้ยได้ไปยังวะน่าจะได้ไปใน น่าจะได้ไปแล้วนะครับ แต่ได้แค่ชิ้นเดียวครับเกียร์ธาตุไม้นะมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าโอ้โหดูจากสภาพแล้วครับทุกคนมันเกลือมากเลยว่ะรอบนี้ คือมันเกินไปหรือเปล่ามันแบบดวงมันจะไม่มีเลยเหรอดวงผมเนี่ย ID แบบ เกียร์มันก็มาบางดี4 ครั้งเดือนนี้ผมเปิดไปทั้งหมด ID นี้เปิดไป800 ruby รวม ID อื่นๆน่าจะแบบ เกือบ 5,000 ได้แล้วนะทุกคนนะผมพูดจริงนะ ทุก ID เลยนะเกือบ 5,000 ผมได้มาแค่ชิ้นเดียวนะใน ID ที่ผมเปิดนะ ก็เยอะมากเลยนะครับทุกคนนะ ไม่ได้รวม ID ป้ายเหลืองนะ ID ป้ายเหลืองก็อีกแบบครับทุกคน คือโอ้โหคือเกลือมากครับรอบนี้ไม่ไหวจริงฮะ โอ้โหเกลือสุดครับทุกคน สุดจริงเกลือมากครับรอบนี้คือไม่ไหวครับ เน่าจัดเลยรอบที่แล้วก็ได้เกียร์นี้มาอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เดือนที่แล้วผมได้อะไรบ้างวะ ID นี้น่าจะได้แค่ช่องหน้าใช่ปะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงครับ น่าจะได้แค่ช่องด้านหน้านะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนไป ID ป้ายเหลืองไป โอเคครับทุกคนมาส่งท้ายอำลากับ ID ป้ายเหลืองนะครับทุกคนนะ คลิปนี้ก็น่าจะเปิดแค่600 ruby ครับทุกคนก็ คลิปนี้ID นี้ก็จะเปิดแค่2 ครั้งนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคมี5การ์ดด้วยครับทุกคน ไม่ค่อยได้เข้าเลยครับ ID นี้ มาดูกันนะครับมี9การ์ดเหรอวะ อยากเปิดอีกอะครับทุกคนเราขอเข้าคิวกันนะ น่าจะแลกได้อยู่ครับน่าจะพออยู่มั้งไม่พอวะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค ครับ มา10การ์ดครับทุกคนเอามาเปิดตู้ละครั้งแล้วกันนะครับตู้ บัฟ2อันนะครับก็เปิดตู้ละครั้งแล้วกันนะครับ ในรอบนี้มันเกลือมากเลยนะสำหรับผมคือไม่ไหวจริงๆครับทุกคนคือเกลือหนักมากครับ ทั้งตัวทั้งเกลือทั้งตัวทั้งเกียร์เลยนะคือเกลือหนักมาก หลาย ID เลยครับที่เกลือที่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ตัวในโคโลโบเลยนะ ID ที่พร้อมปั้นแม่งไม่มาเลยครับตัวคือแบบมัน ผมไม่รู้อ่ะมันเกลือมากดูดิ เกลือหลาย ID มากๆเลยนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนไป200 รูบี้ครับ ใส่หมดแม็กครับแค่นั้นแหละไปลุย ไม่ใช้สูตรแล้วครับรอบนี้ลุยกันเลยฮะรอบหน้าเดี๋ยวขอใช้สูตรหน่อยนะ ชิ้นที่2โอ้โหแม่งก๊อปวาง เกินโอ้โหอะไรวะ ดูดิ โอ้โหทุกคนเกลือมากครับทุกคนโอ้แย่มากครับรอบนี้คือเดี๋ยวขอเอาเข้ามาแบบ เกลือจริงฮะขอเดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาดิภาษานี้แม่งแบบ ผมแม่งแย่จริงครับภาษานี้ไม่ได้เลยนะ เอาเป็นเกาหลีแล้วกันนะครับทุกคนมาเปลี่ยนภาษา สักภาษาหนึ่งแล้วกัน สูตรนี้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยนะช่วงหลังๆมาผมเข้าแต่ภาษาเมื่อกี้ไว้ตั้งนานเลยนะ โอเคครับลุยลุยลุย เข้าเป็นแจ็คล่าง hyper นะ ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรเกี่ยวกับการเปิดหรือเปล่านะ โอเค มาครับ 200B สุดท้ายนะ เกลือจริง เกลือแบบเกลือมาก โอ้โหดูดิ เลื่อยมาทำไมโอ้โหแว่นตา โอ้โห โอ้โหโอ้โห เหลือเชื่อทุกคนเกลือมากฮะ ไม่ไหวจริงฮะแบบนี้พอแล้วครับผมว่าจะอัดคลิปอีกคลิปนึงแล้วเปิดอีกคลิปนึงไม่เปิดละ เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะผมว่าจะเปิดอีก ID อยู่แต่มัน <laughs> โอ้โหมันไม่ drop สักอันเลยอ่ะทุกคนครับเปิดมา 600B นะ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเอาเปิดแค่นี้เดี๋ยวขอดู top ตำนานที่ว่า ตัวใหม่มันยังอยู่โอ้ยผมเล่นไปด้วยหรอมี 10B ด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอดูตำนานดิ Thailand Only โอ้ผมอยากได้มากเลยนะเกียร์เนี่ยใน ID หลักนะแต่ ID หลักไม่ ดองบีอยู่นะครับ ผมอยากให้เกียร์คริสต์มาสออกเกียร์ประมาณนี้มาเนี่ยฮะอยากได้จำๆเลยฮะ เหมือนพี่คนนี้จะถอดนาเล็กก็ไม่ใช่จะถอดบาวอโดบิทออกนะครับ ไม่มีตัวใหม่นะพี่คนนี้ไม่ได้เล่นตัวใหม่แฮะ มาดูคนญี่ปุ่นนะครับว่าเล่นตัวใหม่หรือเปล่า เล่นตัวใหม่ครับเป็นชากะนะโอ้ตัวนี้ก็แจมอยู่เกียร์ใหม่ครับโอ้เกียร์สุดมากครับพี่คนนี้นะ ระดับตำนานมันต้องแบบนี้ครับสุดยอดจริงๆนะทุกคนนะสายเติมมันต้องแบบนี้อ่ะ คุณญี่ปุ่นอีกคุณเทสึใช่ปะโอเค โอ้โหตัวใหม่เหมือนกันนะชากะส่วนมากจะเป็นชากะที่ติดนะครับแจ็คจะไม่ค่อยไม่เห็นเลยแหละ ไม่น่าจะมีใครใช้นะครับในลีกตำนานนะโอ้พี่คนนี้อุ้ย เล่นเป็นตัดแร่หรือเปล่าครับเนี่ยตัดแร่ตัดแร่ ตัดแร่โอ้ตัดแร่5ตัวเลยครับฝั่งนี้นะ6ตัวเจมืดเลยฮะ โอ้โหเหลือจะเชื่อนะฮะ ตัดไล่6ตัวฮะถ้ายืนไหวก็สุดยอดเลยครับแต่ถ้าเจอ damage รุนแรงนะ ตัวมันค่อนข้างที่จะบางนะครับน่าจะยืนยากอยู่นะครับ โอเคพี่คนนี้ก็ใช้เป็นชากะมา fucking นะฮะชากะก็โหดอยู่นะ แต่ตอนแรกๆคือโดนวิจารณ์ยับคือไม่ไหวจริงๆครับชากะตอนแรกคือเน่าเน่าเลยฮะ คือเล่นไม่ได้เลยครับทุกคน ID นี้ก็โอเคเกลือไปครับทุกคนเกลือ2 ID ID 3เกลือ เกียร์มากๆเลยนะครับหลังๆมาเนี่ยเปิดไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เปิดไป4ครั้งแล้วนะเดือนนี้นะไม่ได้อะไรเลยฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกอยู่แต่เอาเป็นวันหลังแล้วกันวันนี้พอแค่นี้แล้วกัน คือมันโอ้ rate drop มันค่อนข้างจะเน่านะฮะเดี๋ยวขอดูดิว่ามันยังเหลือแบบเพิ่มโอกาสอีกกี่วันนะอีก2วันนะอ่ะโอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดดูนะฮะ ว่า rate drop มันจะเห็นใจผมหรือเปล่าโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ